สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี กกแต้สตูดิโอครับสวัสดีพี่น้องป้องปลายสุภูสุคนครับพี่น้องครับนะ เศร้าๆวัดกึ่มๆพี่น้อง ตามหางัวกระโดนนะครับที่ไปซอยจุพี่น้องอืมสดๆใหม่ๆเดี๋ยวเราไปเบิ่งครับ ว่าร้านไหนจะมีงัวกระโดนเนี่ยไปไปเบิ่งกันเนาะ ตามหางัวกระโดนงัวพันมากินไหม ทำเป็นเปลี่ยน
หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบบาท
หนึ่งพันพันก็ได้ก่อนเริ่มนะ อ่ะมาแล้วพี่น้องนี่ มันตกจูบจังสีเลยของแท้ <coughs> เจียวเพียคนๆพี่น้องเลย อันนี้ก็ ยอดยอดค่าอืมนี่คือแค่หน้า
ดอก อืมดอกคาแค่ฝอย
แล้วก็ แล้วก็
มากินใบลิ้นฟ้า
บางทีไม่ยอด ไว้บนฟ้าเนาะ
อ่า
หัวเสือนะ
แมน
การเสียเวลาให้กูจิปาดให้เออพี่น้อง พี่น้องมาเบิ่งเบิ่ง ปาดจูงสีเลย สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเอาคณะ เฮ้ย กูกินตับหรอก เอา มาครับเด้อพี่น้องป้องปลายสุภูสุคน นี่จุ่มสีเลยพี่น้อง มา พอ สุดยอด ขออภัยที่ท่านผู้ชมมากินดิบนะครับเด้อ อืม นี่ขออนุญาต สวนแห้งนะพี่น้อง ก็ขาไปไปจองเลย มันได้กินโดนเนื้อสดๆเนื้องัวกระโดนหน่อย ขมบวกขมใส่กันเลยหวาน แค่หน้าแค่ปลามันเฮา อืม ผัดขนาดตอกเนาะ ตอนใหญ่ไปเลยเนาะ สี่คูณสิบ อืม อยากกินดูมั้ย ดอกจอก ใส่เข้าไป เลือก มักตอนไหน เปลี่ยนเอาโหลดพี่น้อง มักจิตบ่ มักกินแคนบ่ คนนะ สี่คูณแปดไปเลยทีเดียว ขาดสิบกีบพันเนื้อไปเลย แก้วเพียขมขม สุดยอด
บ่ คมเจอคมบาดนี้ ย่างย่างแล้วฮัก
ผมยังเรา เดี๋ยว เนื้อเต็มเต็ม เอาละ มันจะปวดไปเนาะ เด้อพี่น้องเด้อ เนื้อหวานไหม รอข้างหอม
บ่ มีแต่แนวบ่เผ็ดใส่กันไป
อืม
ผักเตยยางบ่มีผักเผ็ดจักหม่อง
กินมาบัดจะไปขันสม เนาะ
นะครับ
อืม วันกระไร
ไปกินบ่นี่วะ
สี่คูณแปด
พวกเขาเจ้าเลี้ยงงัวบ่กล้าให้ย่างผ่านงัวเขาเจ้าเลย
ปรุงกับปลาก็วะ
บ่ไหวพวกนี้มันสิจูงมันสิบ่สิตีแต่เขาตัวออก
อืม
ตีเขาออกไล่เขาวัดตัว
ก็สิแม่นตัว มันก็สิโพดเขาสิว่า มึงก็ไปไกลหน้ากูเลยสิว่าติ
อืม
กันงัวเสียสิแม่นพวกมึงติสิว่าติ
อืม สบายเนาะ
อืม
ขยันดีไหม ไม่ก็สด
จะนำต่อ
บอกครับ สดแมงเลย
อืม
อืม อืมตัดหญ้าอยู่อืม
ตัดหญ้าไปงัวตัว
ตอนใหญ่ไปเลย กินแม่ยังตอนหน่อย วันปอบ คือด่วนห้าง กินแบบเผ็ดๆเนาะ
มีแต่ผัก บัวเพชรกัน <laughs> ดอกข้าวพวกเนี้ย ผักหัวเสือกับแมน ใบเด่นฟ้ากับแมน <coughs> ดอกแค่ไฟกับแมน ผมเจอความอมยางเหล่ากันนะ
อืม
หมักมะระขี้นกนี่ สุดยอด
เผ็ด เป็นจากการบดตัวอย่างเลย ครับ นะต้องถ่ายครับยังไงยังตอบกันอ่ะ แปดคูณแปดกันไปเลย เนาะบุรตอน โอ้ยเฮียหาไปเลย มา อืม สุดยอด ทำตาเหลือก
ผมได้ มีแต่แนว
บ่ผม ฮะทำแล้วบ่เบิดหรอกที่ไปขั้นสม สวัสดีที่อยู่แล้วพี่น้อง เพชร